วันนี้นี่คือเป็นวันจ่ายใช่ไหมพี่ป๊อป
แล้วเราก็อยู่แถวเยาวราชพอดี
อ๋อบางทีมาก็กินแค่เบาๆก๋วยจั๊บหอยทอดขนมปังปิ้งลูกชิ้นปลา
<laughs> เบามากเบามาก
เอาเหรอ
เฮง
รวยๆเฮงๆเจอหน้าปุ๊บตัวทางตัวทาง
อย่า
อ่างเปาตัว
อย่า
ตัวไก่ หนูจะบอกพี่ป๊อปว่าในวัดเล่งเน่ยยี่ยังมีอะไรที่ทันสมัยที่พี่จะแบบว้าวว้าว นี่เข้ามาปุ๊บนี่คือเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิเราเรียบร้อยเลยเป็น ซี เอ็ม ซี ดิจิทัล
โหสุดยอดทันสมัยมากครับ
คือคนจีนเนี่ยเขาจะนับตอนที่เราอยู่ในท้องนับเป็นหนึ่งซึ่งพี่ป๊อปห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดเอ็ด
ไม่ต้องย้ำก็ได้ครับ